ข้อที่ 3 ค่ะมีเรื่องความเห็นของครม.ตามที่กระทรวงเกษตรเสนอนะคะในเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปี 2567 และ 2568 ค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรนะคะสามารถดำรงชีพได้ ก็คือเพิ่มขึ้นนะคะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยกลุ่มเป้าหมาย 4.61 ล้านครัวเรือนนะคะซึ่งรัฐบาลจ่ายเงินสนับสนุนแก่เกษตรกรในอัตราไร่ละ 1,000 บาทนะคะไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ และครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ
เฮทั้งประเทศค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้ถือว่าได้รับข่าวดีกันทุกภาคเลยในเรื่องของโครงการไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะก็ผ่านการอนุมัติจากครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ 3 ธันวาคม 2567 นำโดยนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนั่งเป็นประธานในการพิจารณาโครงการไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวของเกษตรกรชาวนาไทยนะคะก็ได้รับข่าวดีนะคะได้อนุมัติผ่านเรียบร้อยซึ่งขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการส่งไปที่ธกส.ในการพิจารณาจัดตารางการโอนเงินเหนือกลางอีสานใต้จังหวัดไหนจะได้รับเงินก่อนนะคะแต่คาดการว่าไม่เกินธันวาคมนี้ก็จะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเกษตรกรชาวนาทุกๆท่านค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะมาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2567 วันนี้เกาะติดสถานการณ์การประชุมครม.นะคะ 3 ธันวาคม 2567 ซึ่งนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก็นั่งเป็นประธานในการพิจารณาโครงการซึ่งหนึ่งในโครงการนะคะที่ได้รับการอนุมัติในวันนี้ก็คือโครงการ เกษตรกรในเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวนะคะโครงการไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะก็ถือว่าผ่านครม.เป็นที่เรียบร้อยนะคะงบประมาณที่ใช้ในโครงการนี้จะอยู่ที่ 38,000 ล้านบาทนะคะถือว่ามากกว่าวงเงินเดิมที่ใช้ในโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะอยู่ที่ประมาณ 29,000 ล้านบาทแต่ก็ได้ผ่านความเห็นชอบจากครม.เป็นที่เรียบร้อยนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกๆท่านเลยนะคะถือว่าเป็นข่าวดีรับปีใหม่ในปี 2568 ที่จะถึงนี้นะคะคาดการณ์ว่าการโอนจ่ายเงินนะคะทางธกส.จะจัดตารางในเรื่องของการโอนเงินก็น่าจะไม่เกิน 10 วันหลังจากนี้ก็จะทราบผลแล้วนะคะว่าเหนือกลางอีสานใต้จังหวัดไหนจะได้รับเงินก่อนนะคะแต่ในทุกๆภาคนะคะก็จะได้รับเงินก่อนธันวาคม 2567 นี้แน่นอนก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะเดี๋ยวในเรื่องของตารางการโอนเงินเดี๋ยวทางเราจะนำมาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ